โรงเรียน Piyapongwittaya มีความพร้อมการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ทางโรงเรียน Piyapongwittaya ได้รับนโยบายและมาตรการจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยและมีระบบการเรียนการสอนที่เหมาะสม จึงได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ พื้นที่อาคารสนับสนุนการบริการ ห้องสมุด จัดโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ในการทำความสะอาดให้กับนักเรียน ทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ ทุกๆวัน วันละสองครั้ง และผู้ใช้บริการทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยขณะใช้บริการห้องสมุดตลอดเวลา ห้องประชุม จัดให้มีการคัดกรองการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าห้องประชุม จัดโต๊ะ เก้าอี้ หรือที่นั่งให้มีการเว้นระยะบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ขณะประชุมตลอดเวลา จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดมือ งดการบริการอาหาร เครื่องดื่มบนห้องประชุม ให้มีการทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมกัน กำหนดเวลาเปิด ปิด เครื่องปรับอากาศ และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ สนามกีฬา จัดพื้นที่ทำกิจกรรม และเล่นกีฬา ลดความแออัด เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร มีเจลแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดอุปกรณ์ เครื่องเล่น ก่อนหรือหลังการเล่นทุกวัน หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมกีฬาประเภททีม สถานที่แปรงฟัน นักเรียนทุกคนมีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน และแก้วน้ำส่วนตัว ทำสัญลักษณ์ของแต่ละคน มีผ้าเช็ดหน้าส่วนตัว และเก็บแปรงสีฟันในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ให้นักเรียนแปรงฟันตามจุดที่ทางโรงเรียนกำหนดให้ โดยแบ่งเป็นกลุ่มย่อย และเหลื่อมเวลาในการใช้สถานที่ในการแปรงฟัน พื้นที่สำหรับใช้ในการแปรงฟัน กำหนดจุดระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร การแปรงฟันทุกช่วงเวลาจะมีคุณครูคอยควบคุมดูแลในทุกจุดที่กำหนด สระว่ายน้ำ มีการคัดกรองนักเรียนเบื้องต้นก่อนลงสระ กำกับดูแลและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ตรวจสอบคุณภาพน้ำ ดูแลความสะอาด ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอน และใช้อุปกรณ์ส่วนตัวในการว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น มีการทำความสะอาดเครื่องเล่นและอุปกรณ์การเล่นทุกวัน จัดเครื่องเล่น เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเล่น และล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังการเล่นทุกครั้ง ห้องส้วม จัดอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเพียงพอ ทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วมวันละสี่ครั้ง ห้องพยาบาล จัดครูเพื่อดูแลนักเรียนในกรณีนักเรียนป่วย มีห้องแยกชัดเจน จากอาการไข้หวัดกับนักเรียนป่วยจากสาเหตุอื่นๆ ทำความสะอาดเตียงและอุปกรณ์ทุกวัน มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดมือบริเวณทางเข้า โรงอาหาร จัดบริการโรงอาหาร กำหนดมาตรการการปฏิบัติให้สถานที่สะอาด มีอ่างล้างมือ พร้อมสบู่ให้บริการแก่ผู้เข้าใช้โรงอาหารทุกคน ที่จะเข้ามาในโรงอาหาร ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย จัดสถานที่รับประทานอาหาร เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร มีฉากกั้นระหว่างบุคคล นักเรียนเตรียมกระบอกน้ำและช้อนส้อม ส่วนตัว อาหารปรุงสุกใหม่ ภาชนะใส่อาหารมีฝาปิดมิดชิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรค จัดเรื่องเวลาในการรับประทานอาหาร เพื่อลดการแออัด เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดโต๊ะและที่นั่งให้สะอาด สำหรับนั่งรับประทานอาหาร ด้วยน้ำยาทำความสะอาดทุกช่วงเวลา ทำความสะอาดภาชนะ อุปกรณ์ และเครื่องใช้ให้สะอาด ด้วยน้ำยาล้างจาน และมีการฆ่าเชื้อด้วยการแช่ในน้ำร้อน แปดสิบ องศาเซลเซียส ทำความสะอาดตู้กดน้ำดื่มทุกวัน และเปลี่ยนไส้กรองตามระยะเวลาที่กำหนด ผู้สัมผัสอาหารดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล แต่งกายให้สะอาด สวมใส่ผ้ากันเปื้อน หมวก สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขณะปฏิบัติงาน ระหว่างการปฏิบัติงานมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร รถรับส่งนักเรียน ทำความสะอาดรถรับส่งนักเรียนและบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยง ด้วยน้ำยาทำความสะอาด นักเรียนที่ใช้บริการรถรับส่งนักเรียน ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่บนรถ การจัดที่นั่งบนรถรับส่งนักเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร จัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งที่ชัดเจน และจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือบ่อยๆ บนรถรับส่งนักเรียน ห้องนอนเด็กเล็ก ทำความสะอาดอุปกรณ์ของใช้ของเล่น ใช้สัญลักษณ์แทนขอบเขต การจัดที่นอนสำหรับเด็กต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร มีของใช้ส่วนตัว จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าห้องเรียน จุดเข้าแถวเคารพธงชาติ จัดพื้นที่เข้าแถวให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร โดยนักเรียนเข้าแถวบริเวณโต๊ะเรียนของตนเอง ครูและนักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และลดระยะเวลาการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พื้นที่อาคารเพื่อจัดการเรียนการสอน ห้องเรียน ห้องเรียนรวม จัดโต๊ะเก้าอี้ให้มีการเว้นระยะระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร นักเรียน ครูสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ตลอดเวลา มีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ ทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์สัมผัสเสี่ยง วันละ สาม ครั้ง ก่อนเข้าเรียน พักเที่ยง และหลังเลิกเรียน สอง ด้านการมีส่วนร่วม มีการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และมีมติให้ความเห็นชอบร่วมกันในการจัดพื้นที่การเรียนการสอนในรูปแบบ
แซนด์บ็อกซ์
ตลอดภาคการศึกษา สาม ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติโรงเรียนหรือสถานศึกษา ผ่านการประเมินความพร้อมผ่าน ที เอส ซี และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด มีสถานที่แยกกักตัวโรงเรียน School Isolation สำหรับการดูแลเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครูหรือบุคลากรในสถานศึกษามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ในระหว่างการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน มีบริเวณจุดคัดกรองที่เหมาะสม เป็นการจำแนกนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อที่เข้ามาในโรงเรียน ครูบุคลากรได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผู้ปกครองได้รับวัคซีนตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข นักเรียน ครูบุคลากรทุกคนตรวจคัดกรอง เอ ที เค ในวันแรกของการเปิดเรียนของสถานศึกษา นักเรียน ครู บุคลากร เว้นระยะห่างปฏิบัติตาม Social Distancing ระหว่างโต๊ะที่นั่ง ระยะห่างระหว่างการเดิน และกิจกรรมอื่น หนึ่งถึงสอง เมตร หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม สี่ การดำเนินการของโรงเรียน มีการเรียนการสอนทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ แบบผสมผสานไฮบริด รายงานการประเมินความเสี่ยงของตนเอง ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ผ่าน ที เอส ที ไทยเซฟไทย การสุ่มตรวจ เอ ที เค นักเรียน ครู และบุคลากร สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเข้มข้น ตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และปฏิบัติตามแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มข้นสำหรับสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด จากการประเมินตนเองของสถานศึกษา เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนเอกชนในระบบในกรุงเทพมหานคร โรงเรียน Piyapongwittaya มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบผสมผสานไฮบริดทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างสูงสุดบนพื้นฐานมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเข้มข้นและเป็นระบบ